สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า กับผมเฮงบอลเต็งครับ ในวันนี้ครับเฮงจะเป็นการนำเสนอในรูปแบบใหม่นะครับ ตามความมั่นใจของเฮง แล้วก็แล้วแต่ใครจะตามสเต็ปของเฮงหรือเปล่านะครับ วันนี้เฮงจะไล่เรียงเป็นสเต็ปเป็นทั้งหมด สาม สเต็ปนะครับ ก็ตามความมั่นใจนะครับ ถ้าเป็นสเต็ปหนึ่งหรือบอลเต็งก็จะเป็นตัวที่มั่นใจที่สุดครับ และเรียงลำดับลงมาเรื่อยๆครับ ตามชื่อช่องครับ ส่วนมากใครที่แทงบอลเต็งนะครับ จะเข้าหมดซะส่วนใหญ่นะครับ แต่สเต็ปนี้ก็ว่ากันไปตามน้ำครับ ในวันนี้ครับเฮงคัดลีกมาทั้งหมด สอง ลีกนะครับ เป็นศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพและคาราบาว คัพอังกฤษครับ เรามาเริ่มที่คู่แรกครับ เรอัล มาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ต คิกออฟเวลาตีสองตรงครับ และเป็นสเต็ปหนึ่งของเฮงด้วยนะครับ มาต่อกันที่ศึกถัดมาครับ คาราบาว คัพอังกฤษ ศึกระหว่างแบล็คเบิร์น โรเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนฮาร์ทลี่พูล คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีและเป็นสเต็ปสองของเฮงด้วยครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามศึกคาราบาวครับ ศึกระหว่างมิดเดิลสโบรห์เปิดบ้านรับการมาเยือนบาร์นสลีย์ คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีสเต็ปที่สามด้วยนะครับ ในส่วนใครที่อยากได้รับทัศนะตัว วี ไอ พี นะครับ หรือคู่อื่นที่เฮงไม่ได้หยิบยกมาพูดในวันนี้ครับ สามารถแอดได้มาสอบถามเฮงได้ที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ ในส่วนของใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเฮงนะครับ เฮงขอรบกวน ผู้ลงทุนและผู้ติดตามผู้ชมทุกท่าน กดให้เฮงกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ มาเริ่มที่คู่แรกครับ เป็นศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพศึกระหว่างเรอัล มาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ต คิกออฟเวลาตีสองตรงครับ ราคานะครับ เปิดมาที่ทางเรอัล มาดริดต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูกครับ และอาจจะไหลไปที่ หนึ่ง ลูกควบ หนึ่ง ลูกครึ่งครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับ อิงจากฤดูกาลที่แล้วในทางฝั่งของเรอัล มาดริดครับ แข่งรวมไปทั้งหมด สามสิบแปด นัดครับ เก็บชัยได้ถึง ยี่สิบหก นัด เสมอไป แปด นัด แพ้ไปเพียงแค่ สี่ นัด ได้ แปดสิบ ประตู เสียไปเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ประตู เก็บแต้มไปได้ถึง แปดสิบหก แต้มครับ อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางและยังมีอัตรา win rate เฉลี่ยสูงถึง หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อัตรา win rate เฉลี่ยนะครับ ทั้งในบ้านและนอกบ้านเท่ากันหมดเลยครับ ที่ หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ มาทางด้านของทางไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตกันบ้างครับ ตัวนี้เป็นสถิติล่าสุดเลยนะครับ แข่งไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปด้วยนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ในปี สองพันแปด เป็นทางเรอัล มาดริดไปเยือนถิ่นของทางไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ต ตรงนี้เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทางเจ้าบ้านอย่างเรอัล มาดริดครับ ห้า นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ ส่วนมากจะเป็นลีกกระชับมิตรนะครับ อย่าง สาม นัดแรกก็ เรอัล มาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนยูเวนตุสในศึกกระชับมิตร เก็บชัยไปได้ สองต่อศูนย์ ครับ นัดถัดมาครับ เรอัล มาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนคลับอเมริกา ศึกกระชับมิตรอีกแล้วนะครับ เก็บชัยไปตรงนี้ก็เสมอนะครับ ขออภัยด้วย เสมอไป สองต่อสอง นะครับ แต่ตรงนี้แพ้ราคาไปนะครับ มาในนัดที่สามครับ เรอัล มาดริด เปิดบ้านรับการมาเยือนบาร์เซโลนาครับเป็นศึกกระชับมิตรตรงนี้เป็นทางเรอัล มาดริดแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ และก็แพ้ราคาไปด้วยเช่นกันครับ และในนัดถัดมานะครับ เป็นทางเรอัล มาดริดไปเยือนถิ่นของลิเวอร์พูลตัวนี้เก็บชัยไปได้ศูนย์ต่อหนึ่งครับและกินราคาไปได้ด้วยครับนัดสุดท้ายเป็นในลีกสเปนนะครับลีกสุดท้ายคือศึกสุดท้ายนั่นเองครับคือเรอัล มาดริดเจอกับเรอัลเบติสเสมอไปศูนย์ต่อศูนย์ครับและแพ้ราคาไปด้วยครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสูงอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรามาต่อที่ทางไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตกันบ้างนะครับ ไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับผลงานค่อนข้างจะค่อนไปทางดีซึ่งดีมากกว่าทางเจ้าบ้านอย่างมาดริดด้วยนะครับนัดล่าสุดครับ แพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไปนะครับถึงหนึ่งประตูต่อหกครับทำให้นัดแรกที่เปิดมาในฤดูกาลนี้ทำให้เขาค่อนข้างแย่ไปเลยครับดูแย่ไปเลยเพราะแพ้ตั้งแต่นัดแรกนะครับ นัดถัดมาครับ เปิดไปเยือนถิ่นของทางมักเดเบิร์กนะครับตรงนี้ก็เก็บชัยแม้อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อสี่ครับนัดถัดมาเป็นศึกกระชับมิตรนะครับอีกสามนัดที่เหลือคือไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตไปเยือนถิ่นของเอสโทเรียวอนดอฟเก็บชัยไปได้ศูนย์ต่อห้าเลยนะครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนโตริโน่ครับตัวนี้เก็บชัยไม่ได้อีกแล้วสามต่อหนึ่งและนัดสุดท้ายไปเยือนถิ่นของทาง แอล เอ เอส เค ลินนะครับเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์ อัตราการชนะของราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ ก็ เกมสูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับถ้าต่อที่หนึ่งลูกครับทางเรอัล มาดริดชนะราคานี้ในห้านัดที่เจอราคานี้มานะครับก็ชนะไปได้สองนัดและแพ้ราคาไปอีกสามนัดครับกลับกันครับ ทางไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตสามารถเก็บราคาไปได้ถึงสี่นัดเลยนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดห้านัดครับ สรุปทัศนะสำหรับคู่นี้นะครับเฮงมองว่าเจ้าบ้านอย่างมาดริดจะโชว์ฟอร์มเหนือทางไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตได้อย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่ศึกถัดมาเป็นศึก อี เอฟ แอล ครับ ศึกระหว่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนฮาร์ทเทนพูลยูไนเต็ดครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับราคานะครับเปิดไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างแบล็คเบิร์นต่ออยู่สูงถึง หนึ่งจุดห้า เลยนะครับซึ่งสูงมากๆเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับตรงนี้ก็เป็นลีกล่าสุดเลยคือลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับของแบล็คเบิร์นนะครับก็ แข่งสองนัดเก็บชัยได้ถึงสองนัดรวดเลยนะครับได้สี่ประตูยังไม่เสียสักประตูนะครับเก็บแต้มได้ที่หกแต้มนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับณตอนนี้นะครับ ฮาร์ทเทนพูลยูไนเต็ดครับก็แข่งมาทั้งหมดสองนัดครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งไปนะครับเสียสี่ประตูครับเก็บแต้มได้เพียงแค่แต้มเดียวจากการที่เสมอไปนั่นเองครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับก็จะเป็นทาง ฮาร์ทเทนพูลครับในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาในเดือนที่เจ็ดเนี่ยศึกกระชับมิตรครับเป็นทางแบล็คเบิร์นไปเยือนถิ่นของฮาร์ทเทนพูลเก็บชัยไม่ได้ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับเรามาดูกันที่ ห้า นัดหลังสุดครับ ซึ่งทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับชนะ สี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ครับเรียกว่าเรียกได้ว่าตรงนี้ทำผลงานดีมากนะครับยังไม่แพ้ใครเลย ตั้งแต่ในศึกการแข่งขันกระชับมิตรแล้วนะครับถึงแม้อาจจะมีหลุดเสมอไปบ้างแต่ส่วนใหญ่จะชนะหมดเลยนะครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านรับการไปเยือนสวอนซีซิตี้ในลีกแชมเปี้ยนชิพสามารถเก็บชัยมาได้ศูนย์ต่อสามครับ นัดถัดมาครับเปิดบ้านรับการเยือนควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับตรงนี้สามารถเก็บชัยไปได้อีกแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับนัดถัดมานะครับเป็นศึกกระชับมิตรนะครับอีกสามนัดคือไปเยือนถิ่นของทาง ลิงคอนซิตี้เก็บชัยมาได้ศูนย์ต่อหนึ่ง ไปเยือนถิ่นของทางฮาร์ทเทนพูลยูไนเต็ดเก็บชัยมาได้ศูนย์ต่อหนึ่ง และก็ เจอกับทางเซลติกนะครับก็เสมอกันไปสองต่อสองครับกินราคาสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเจ้าราคาไปหนึ่งนัดและสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าผลงานดีมากๆนะครับสำหรับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ ทางฮาร์ทเทนพูลยูไนเต็ดครับ ห้านัดหลังสุดของเขาก็คือยังไม่เคยชนะใครเลยเสมอสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดนะครับเสมอกับทาง อ่า เอ เอฟ ซี อ่าวิมเบิลดันนะครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับนัดถัดมาไปเยือนทีมของทางวอลซอสครับแพ้กลับบ้านไปสี่ต่อศูนย์ครับนัดถัดมาเปิดบ้านรับการมาเยือนซันเดอร์แลนด์ในศึกกระชับมิตรเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับนัดถัดมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนแบล็คเบิร์นโรเวอร์แพ้คาบ้านไปศูนย์ต่อหนึ่งในศึกกระชับมิตรครับและนัดสุดท้ายครับเปิดบ้านรับการมาเยือนลิงคอนซิตี้ในศึกกระชับมิตรเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับกินราคาเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงก็เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับในแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ที่ดูแย่กว่าทางฮาร์เทนพูลนะครับเพราะว่าห้านัดที่เคยเจอราคาต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า สามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับและแพ้ราคาไปถึงสี่นัดครับกับกันครับฮาร์เทนพูลครับส่วนมากจะเล่นเป็นทีมรองนะครับและเขาก็สามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้นะครับจากการที่ทีมตรงข้ามต่อนะครับ สามารถเก็บชัยจากราคานี้ไปได้ถึงสามนัดเลยนะครับ ถ้าว่ากันทั้งสองทีมนะครับถ้าดูจากการแข่งขันขนาดกระชับมิตรนะครับกระชับมิตรทางแบล็คเบิร์นยังทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับเฮงเลยมองว่าตรงนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ที่จะทำผลงานได้ดียิ่งกว่าและสามารถเก็บชัยจากราคาที่เปิดประสูงถึง หนึ่งจุดห้า ไปได้ครับ มาต่อกันในศึกถัดมานะครับศึก อี เอฟ แอล ครับศึกระหว่างมิดเดิลสโบรห์เปิดบ้านรับการเยือนบาร์นสลีย์คิกออฟเวลา ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีราคาเปิดไปที่ หนึ่งจุดห้า นะครับก็สูงอีกแล้วนะครับเหมือนกับคู่ก่อนหน้าเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับมิดเดิลสโบรห์แข่งไปสองนัดครับเสมอหนึ่งนัดแพ้หนึ่งนัดได้สามประตูเสียไปสี่ประตูครับเก็บแต้มได้เพียงแต้มเดียวครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่อันดับยี่สิบหรือหลังท้ายนั่นเองครับกับกันครับบาร์นสลีย์ครับ แข่งไปสองนัดเก็บชัยได้หนึ่งนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับเก็บแต้มได้สามแต้มนะครับ ผลงานการพบเจอกันของทั้งสองทีมเรียกได้ว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะครับถ้าดูจากสิบนัดนะครับแต่ห้านัดครับจะเป็นทางทีมเยือนอย่างบาร์นสลีย์ครับที่สามารถทำผลงานได้ดีกว่าทางมิดเดิลสโบรห์นะครับ ตรงนี้ครับในนัดล่าสุดครับที่เจอกันมาก็คือเป็นทางบาร์นสลีย์เก็บชัยเหนือมิดเดิลสโบไปได้สามต่อสองนะครับทั้งๆที่เป็นทางมิดเดิลสโบบุกหนักแท้ๆนะครับนัดถัดมาเป็นทางมิดเดิลสโบเก็บชัยไปได้ครับ คือทั้งสองทีมค่อนข้างจะสลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับและค่อนข้างจะบอกว่า ราคาเปิดมาค่อนข้างจะสูงซะด้วยนะครับสำหรับนัดนี้ เลยบอกว่าอาจจะมองยากไปหน่อยครับอัตราการชนะของราคาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทั้งสองทีมนะครับ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของทางมิดเดิลสโบครับผลงานการแข่งขัน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับผลงานกลางๆนัดล่าสุดครับไปเยือนถิ่นของ Queen's Park Rangers แพ้กลับบ้านมา สามต่อสอง ครับนัดถัดมาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง ครับอีกสามนัดเป็นศึกกระชับมิตรทั้งหมดนะครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนโอลิมปิกมาร์เซย์เก็บชัยไปได้ สองต่อศูนย์ ครับ นัดถัดมาไปเยือนถิ่นของมอร์แคมป์เก็บชัยไปได้ศูนย์ต่อสามครับและนัดสุดท้ายไปเยือนถิ่นของทางสปอร์ติ้งบาร์กล้าแพ้ไป สามต่อศูนย์ ครับเกณฑ์ราคาเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสูงมีที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับมาต่อที่ทีมเยือนอย่างบาร์นสลีย์นะครับผลงานการแข่งขันทั้งหมด ห้า นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ผลงานดีกว่าทางเจ้าบ้านเล็กน้อยครับ บาร์นสลีย์ครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทางเชลแนมทาวน์ครับเก็บชัยไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ นัดถัดมาไปเยือนถิ่นของพีมัตอาไกลแพ้กลับบ้านมา หนึ่งต่อศูนย์ ครับและอีกสามนัดเป็นศึกกระชับมิตรนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเก็บชัยไปได้ สองต่อหนึ่ง ไปเยือนถิ่นของฮาโรเกตทาวน์เสมอกันไป สองต่อสอง และเปิดบ้านรับการมาเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ครับ อัตราการชนะของราคาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่อนข้างสวยมากๆเลยครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังราคาเดียวกันนะครับมิดเดิลสโบถ้าเปิดที่ราคา หนึ่งจุดห้า ครับค่อนข้างจะหนักเอาการนะครับสำหรับราคานี้ส่วนมากจะแพ้ราคาไปนะครับและก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เฮงก็ มองเลยนะครับน่าเบอร์ดีน่าจะมีหวังกว่านะครับเพราะว่าเขาเป็นเล่นเป็นทีมรองตลอดนะครับและเขาก็ส่วนมากจะ สามารถรั้งนะครับไม่ให้คนอื่นทำ สกอร์ที่มันสูงกว่านี้ไปได้นะครับ ตรงนี้ครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางทีมรองอย่างบาร์นสลีนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ใครอยากจะแทงนะครับเฮงขอให้เลือกไปอย่างทางเกมสูงนะครับเฮงคิดว่าสองทีมนี้ น่าจะต้องไปทางสูงอย่างแน่นอนครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางเกมสูงครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมเฮงบอลเต็งครับ ในช่วงนี้ก็เข้าสู่กันในช่วงของทาง สรุปทรรศนะบอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเป็นศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพศึกระหว่างเรอัล มาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ต สำหรับตรงนี้เป็นสเต็ปหนึ่งของเฮงด้วยครับเฮงเลือกไปอย่างทางเรอัล มาดริดครับ จะสามารถเก็บชัยเหนือไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตไปได้อย่างแน่นอนครับ เรามาต่อกันที่ศึกถัดมาคาราบาว คัพอังกฤษศึกระหว่างแบล็คเบิร์น โรเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนฮาร์ทลีพูลตรงนี้เป็นสเต็ปสองของเฮงนะครับก็ สำหรับศึกนี้นะครับเฮงขอเลือกไปอย่างทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับจะสามารถเก็บชัยเหนือฮาร์ทลีพูลไปได้นะครับ และ คู่สุดท้ายท้ายสุดในวันนี้เป็นศึกระหว่างมิดเดิลสโบรห์เปิดบ้านรับการมาเยือนบาร์นสลีย์เป็นสเต็ปสามของเฮงนะครับ สำหรับตรงนี้ครับเฮงเลือกไปอย่างทางเกมสูงนะครับน่าจะเป็นเกมสูงอย่างแน่นอนครับเฮงเลยคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ในส่วนใครที่งงว่าสเต็ปหนึ่งสเต็ปสองสเต็ปสามเนี่ยเฮงพูดคือยังไงและเป็นยังไงนะครับก็ตรงนี้นะครับสเต็ปหนึ่งคือเป็นการแทงเต็งนั่นเองครับคือเรียงตามความมั่นใจที่เฮงมั่นใจนะครับ ว่าอย่างสเต็ปหนึ่งเป็นเรอัล มาดริดสเต็ปสองก็คือแทงเรอัล มาดริดและทางแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับสำหรับผู้ลงทุนนะครับและสเต็ปสามก็เป็นทางเกมสูงนะครับก็คือ เป็นสเต็ปสามนั่นเองครับรวมกันเป็นแบบนี้นะครับเผื่อใครงงนะครับ ตรงนี้ครับก็ ใครที่อยากได้รับทัศนะคู่อื่นนะครับนอกเหนือจากคู่ที่เฮงได้หยิบยกมาพูดในวันนี้ สามารถแอดไลน์มาสอบถามเฮงที่ แอทเฮงเจ็ดแปดเก้าและมาขอคู่อื่น เฮงก็จะให้ ทัศนะที่เฮงคิดว่าใช่ให้กับ ผู้ลงทุนกันนะครับในส่วนของวันนี้เฮงก็ขอตัวลาไปก่อนวันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับการวิเคราะห์บอลง่ายๆสั้นๆกระชับกับเฮงครับสวัสดีครับ